สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนึ่งบางปูอุทิศตนช่วยเหลือศาสนา วิ่งไลฟ์สดหลวงพ่ออลงกตบอกบุญช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสายบุญตัวจริงสำหรับหนึ่งบางปู นักแสดงตลกจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด ทางช่อง Workpoint ที่ชอบช่วยเหลือสังคม คนลำบากตกทุกข์ได้ยาก เป็นสะพานบุญโดยการบริจาคเงินช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุหลายล้านมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังเป็นกระบอกเสียงช่วยบอกบุญผ่านช่องทางเพจ Facebook หนึ่งบางปู ที่มีผู้ติดตามเป็นล้านคนทำให้เกิด feedback ดีทุกครั้งที่ประกาศบอกบุญล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้มีการโพสต์ Facebook ว่าตนเองได้ไปช่วยงานหลวงพ่ออลงกตที่อิมพีเรียลสำโรงและยังได้ทำการไลฟ์สดในช่วงที่หลวงพ่ออลงกตมารับบิณฑบาตปัจจัยและสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย HIV ซึ่งการที่เธอได้ไลฟ์สดตลอดงานนั้นเพราะต้องการให้คนในโลกออนไลน์ได้เห็นและมาร่วมบุญกันเยอะๆซึ่งถือว่าเจ้าตัวเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงทั้งนี้เธอได้ระบุข้อความใน Facebook ว่าอันชื่อเสียงและเงินทองเมื่อตายไปเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลยเราเอาไปได้แค่ความดีและความชั่วเท่านั้นภารกิจในวันนี้เป็นแอดมินเพจวัดพระบาทน้ำพุเพื่อถ่ายทอดสดธรรมะออนไลน์ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ฟังธรรมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะอย่างไรก็ตามต้องขออนุโมทนาบุญกับสาวหนึ่งบางปูด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T News ขอบคุณครับ